คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็ดขาด
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็มาลุยกับเกมสาวถ้ำอีกทีนึงนะครับ เราก็มีทุนมาอยู่ที่100 บาทนะครับผม ไปก็ ปั่น bet 1 บาทไปเหมือนเดิมนะครับผม ไป โอ้โหม่วงมาแล้วครับผม เคว่าไอเค ได้10อยู่นะครับ เค โอ้โห อ่ะ เคมารอบนี้นะครับผม ไป ปั่นเองนะครับ ไปเรื่อยๆก่อน โอ้โหหน้าทองนะครับผม แดงข้างหน้าว่าไงไม่มานะครับผม ไปออโต้10 รอบนะครับผม โอ้โหเป็นเจกับเขียวนะครับผมและโอ้โหม่วงได้อยู่นะครับผม scatter อีกตัวหนึ่งว่าไง scatter นะครับผมฮึบฮึบโอ้โหเสียดายนะครับผม ยังไม่มา ปั่นล่าต่อเลยครับผม มา ฮึบ10ได้อยู่นะครับ A ช่องแรกว่าไง โอ้โห10เต็มกระดาษเลยครับผม เขียว เขียวไม่มาครับผมโอ้โห scatter 3ตัวแล้วทุกคน โอ้โห10นะครับผมเขียว ไม่มา <coughs> auto ไปนะครับผม30 รอบครับ โอ้ ต่อไหมJK วายมาไม่ได้ใช้นะครับผม ว้าวรอบนี้สวย J ข้างหน้านั่นแหละ10ว่าไงไม่มาโอ้โหเป็นม่วงกับเขียวนะครับผม10เสียดาย10นะครับผม โอ้โห J ครับ Q โอ้โห Q ช่องแรกไม่มานะครับผม เฮ้ย scatter ว่าไงครับ มาลงโอ้โห เป็นหน่วงๆครับผม เคโอ้โห ฮึบ โอ้โหได้เขียวกับเจนะครับผมเปลี่ยนเป็น โอ้โหทำไมไม่เป็นน้ำเงินวะ ม่วงนะครับผม น้ำเงินเราม่วงต่อแน่นอนครับผม น้ำเงินช่องแรก ฮึบ ไม่มานะครับผม ว้า ได้เจยูและ อู้น้ำเงินนะครับผม โอ้โหจะ10ก็ไม่10จะเขียวก็ไม่เขียวนะครับผม JK ไม่มา รู้สึกว่าจะไม่ค่อยคอมโบเท่าไหร่ทุกคน มา โอ้โหโอ้โหขนาดเปิดเทอร์โบนะครับทุกคน ฮึบ ปิดเทอร์โบก่อนนะครับไปอีก30รอบนะครับผมโอ้โหเป็น J สีชมพู ไม่มาJK นะครับเปลี่ยนเป็น10โอ้โหเป็นเขียวโอ้โหได้อยู่เขียวโอ้ย10ได้อยู่ครับ K เขียว Q Q มานะครับผมและอ้าว สวยครับผม K เขียวโอ้โหไม่ลงสักตัวนะครับผม คอมโบเริ่มเข้าแล้วครับผม A เขียวไม่มาเลยครับผม เอาเว้ยเงียบเลยเว้ย เอา ยังไง จะได้เรื่องหรือเปล่าทุกคน เคนะครับผมเขียว เขียวไม่มานะครับผม แต่ว่าทุนก็ไม่ยุบเท่าไหร่นะครับผมเบ็ด1 บาทโอ้โหหน่วงเป็นหน่วงครับผม อะไรวะเนี่ย ฮึบ โอ้โห ปัง โอ้โห ตัวมานะฮะ และ โอ้โหเสียดายบายนะครับผม ยังไง โอเคมาครับเปลี่ยนเป็นโอ้เขียวอยู่นะครับผม โอ้โหวายแตก2ตัวว่าไง โอ้โหทำไมม่วงไม่มาวะ โอ้โห น่าจะมีคอมโบต่อนะครับทุกคน โอ้โหเขียว เสียดายครับไม่มีช่องแรกนะครับผม ไปเบ็ด2 บาท 3 บาท ลองเปลี่ยนเบ็ดดูนะครับผมเผื่อเข้าคิวว่าไงครับ คิว <laughs> เงียบครับผมโอ้โหเต็มกระดานครับเลข10โอ้โหจะไม่เปลี่ยนเป็นเควะ มา เมื่อกี้เราถึง3 บาทนะครับผมเราก็จะไปต่อที่4นะครับผมว้าวโอ้โห4ได้ชมพูด้วยครับทุกคนโอ้โห เอ้ย เบ็ด4มาว่ะทุกคนโอ้โหขึ้นมา100เอาใหม่ครับ มาKQ J ว่าไง J โอ้โหไม่มาครับผม เขียวกับ K นะฮะ A ไม่มานะทุกคนY ออกบ่อยนะครับผม10ไม่ลงว่ะ ไป2 บาท เรา โอ้โห scatter มาทีละ2มา3 บาท มา4 บาทเหมือนเดิมนะครับทุกคน มา พึบ ไล่ bet 5 บาทนะครับผมโอ้โห5 บาทอีกที scatter ลงเลยหรือเปล่า bet 5นะครับผม โอ้โหทุกคนโอ้โห รอมานานนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองเล่น ไล่ bet ดูนะครับ มันไม่ไปไหนมาไหนทีก็เลยไล่ bet ดูนะครับผม โอ้โห เฮ้ย3 รอบแล้วทุกคน อย่าบอกได้ให้4 บาทเนี่ย โอ้โหเป็น J อยู่นะครับเปลี่ยนเป็นเฮ้ย10ช่องแรก เฮ้ยทำไมไม่มาวะ โอ้น้ำเงินอยู่นะครับผมคิวต่อแน่นอน K ด้วยโอ้โหเต็มกระดานไปครับทุกคน J ต่ออีกทีนึงนะครับผม10โอ้โห10ไม่มาช่องแรกครับ ได้ไปโอ้โห140 บาทเลยครับทุกคน big win มาแล้วครับผม จะได้ออกไปเท่าไหร่ ทำไมไม่ฟรีในฟรีวะ มาทีละ2ทีละ3นะครับผม รอบสุดท้ายว่าไงโอ้โหได้อยู่เปลี่ยนเป็นโอ้โหเคมานะครับผม เขียว โอ้โหเขียวไม่มาแต่ก็ได้ big win ไปโอ้โห186 บาทเลยนะครับผม ตัวคูณเยอะนะครับผมก็เลย ได้เยอะนะครับผม ได้ไปที่ ปั๊มโอ้โห334 บาทนะครับผม แต่ถ้าเทียบกับ bet ก็ เป็น5นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม โอเค เรา ก็ได้กำไรมาอยู่ที่300กว่าบาทแล้วทุกคนเพราะว่าทุนเรามา100นะครับผม จับไปต่อหรือพอแค่นี้ ไป เบ็ด1 บาทนะครับผมก็ โอ้โหวาย ยังไงก็จะเหลือไว้400นะครับผมก็จะเล่นแค่เขาเรียกว่า เล่นแค่เศษหมดนะครับผมปัดเศษนะครับผม มา <coughs> เฮ้ยเข้าอีกหรือเปล่าฟรีในฟรี ฟรีในฟรี ฟรีเกม โอ้โหดูหน้าแดง โอ้โห ไป10ช่องแรกฮึบ ได้อยู่ เดี๋ยวต่อ เงียบ โอเค ยังไงก็กำไรเรามา300นะครับทุกคน เพราะทุนเรามี100นะครับผม แค่นี้ก็สามารถถอนได้นะครับผม ไม่เล่นแบบไม่ต้องโลภนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าโอ้ยเขียวอีกโอ้โห มา นั่นแหละ ต่อขอต่อ ฮึบ คิว เอ้ย เจเขียวอู้ได้อยู่ หน้าแดงโอ้โห มาต่อนะครับผมแดงเขียว10โอ้โหไม่ต่อนะครับผม โอ้ย มา เบ็ดสี่ฮะ ปึ๊บ เสียดาย มา เค10ไม่มา มาช่องแรกหมดเลย มา เฮ้ยเฮ้ย <coughs> ขอไปนะครับผม เจ อู้ยเข้าเพอฟรี มีโอกาสด้วยนะครับผม อย่างนั้นก็เจเอมาช่องแรกก่อนโอ้โหไม่มาครับผมโอ้โหเสียดายนะครับผมนึกว่าจะเข้าฟรีเกมอีกรอบนะครับผม โอ้โหมา3ตัวแล้วทุกคน10โอ้โห มา ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ